นะครับมาซ่อมกล่องใบนี้นะครับ มา ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วก็มา test ดูนะครับว่า กล่องใช้งานได้หรือเปล่านะครับ จะเป็นเบอร์นี้นะอาการก็แจ้งมาว่า ไฟไม่มาหัวฉีดไม่ทำงานสแกนอ่านโค้ดไม่ได้สตาร์ทไม่ติดไฟรูปเครื่องยนต์ไม่ขึ้นคอยไม่ออกนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ อันนี้ก็ คอยจำลอง1 2 3 4นะครับทำงานแล้วนะครับ ตามในคลิปนะครับ อันนี้ก็คอยนะครับ คอย1คอย2นะครับ มองเห็นไหมครับ นะครับ ในคลิปจะมองยากนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คอย3นะครับ คอย4นะครับทำงานเป็นจังหวะนะครับ ไฟเครื่องยนต์ก็ขึ้นแล้วนะครับ ปิดนะครับ ไฟเครื่องยนต์หายนะครับ on นะครับ ไฟเครื่องยนต์ขึ้นนะครับ ระบบทำงานนะครับ โอเคครับ ขอปิด job การซ่อมกล่องอัลติสนะครับ เบอร์ 02R90 นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ปิด job ให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ